สวัสดีครับผมมาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับหนุ่มบ้านนอก Channel นะครับวันนี้หนุ่มบ้านนอก กลับมาบ้านครับร้านส่งสิกว่า ลมมันมา เลยหนุ่มบ้านนอกครับมาทำการติดวาล์วครับ อ่าวาล์วตัวนี้ก็เป็นมาแก่โตแก่โตใหม่ครับอ่าเป็นวาล์วหำนะครับถ้าพี่ๆน้องๆเขามาเบิ่งคลิปแรกๆเลยนะครับของคลิปของหนุ่มบ้านนอกนะครับอ่าที่เริ่มทำทำช่องใหม่ๆนะครับช่วงนั้นเป็นวาล์วหำตรงวาล์วหำเลยนะครับตอนนั้นขนาดร้อยร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าได้ทำการ อ่าเฮ็ดขึ้นนะครับก็เป็นการปล่อยแล้วก็มันบ่ผ่านครับผม ตกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับครบหนึ่งปีพอดีหนุ่มบ้านนอกก็ทำการขึ้นโค้งใหม่ เพิ่งตากเสร็จได้แล้วใหม่ๆร้อนๆร้อนๆนะครับทีสี่ อ่าของเสาร์วันอ่าเสาร์อังคารนะครับวันที่สิบ สิบแปดนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตัวนี้ขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับผม ตัวนี้สูตรตามใจของหนุ่มบ้านนอกนะครับ ขนาดปีกก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ อกกลางก็ประมาณร้อยประมาณร้อย อ่าร้อยสี่สิบนะครับ ส่วน ส่วนไข่ ก็ เอาสองส่วนของ ในสามส่วนของของปีกนะครับกลางออกมา ส่วนส่วนปีก ส่วนปีกล่างนะครับหนุ่มบ้านนอกจะจะลัดปีกล่างตรงครึ่งของของอกกลางนะครับ ส่วนส่วนท้าย จะทำไปเป็นเป็นไข่นะครับหนุ่มบ้านนอกจะแบ่งครึ่งกลางนะครับไปแบ่งครึ่งกลาง สูตรนี้บ่ฮู้ว่ามันจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับ เอาสูตรตามใจหนุ่มบ้านนอก คือเก่าแล้วครับติดไล่ทหาร ผ่าเศษนะครับ ผ่าเศษของร้านนะครับ อ่า เวลานี้ประมาณตีสี่กว่าครับ หนุ่มบ้านนอกกันว่าจะเอาขึ้นกำลังผูกเข้า ผูกซุ่งไว้ เรามาเทสครับ ไปพี่น้อง ไปลองเทสนำกันเลยครับ ว่ามันจะผ่านบ่คลิปนี้นะครับ หลักทุเรเนี่ยครับ จะเขาจะตีหาแล้วครับพี่น้อง ไปแบบนี้เลยครับผม อากาศกำลังเย็นลมเย็นแห้งครับช่วงนี้ เดี๋ยว โอ้ย จะตอดต่อ ครับ คือบ่ครับพี่น้อง ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเส้นของนมมันนอกนี่ นะครับ ไป ไปพี่น้อง นมมันนอกก็จะตั้งไว้ก็เก้าอี้แบบนี้แหละครับ ไล่เสือกขึ้นไปไว้แล้วครับผม เป็นธนูไว้ เดี๋ยวนมมันนอกก็จะ ขึ้นไปจับเชือกนะครับ ก็จะแลนนะครับ ตามตรงไงตรงหน้าเนี่ยมาเสานะครับ ตัวนั้นก็เป็น สองห้อง การล้านสองร้อย สองเมตรครับถอดหางของร้านปล่อยแต่เมื่อคืนครับผม ไปพี่น้อง โอ้ย ทุลักทุเลเนี่ยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ขนมมันนอกเนี่ยมันเด้อครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆที่เขามาดูมารับชมนะครับ เมื่อยเอาการอยู่ครับผม เฮ้ย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ ที่ห่างหายไปสองอาทิตย์ครับผม มาเมื่อคืนก็มา มาติดผาเลยครับ ติดผาใส่ขั้นธนูไว้ เฮ็ดเข้าแล้วนะครับ ลองมาเทียดแต่แต่ตีสี่ครับตอนนี้ตีห้าละ แจ้งแล้วครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวหนุ่มนอก ไป ตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งกล้อง ขากล้องก็ลืมมามากครับ ฝ่าวหลาย ร้านมาล่มมาว่าฉัน ฝ่าวเลย เดี๋ยวหนุ่มนอกจะตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งไว้ครับต้นไม้นี่ละ มันจะเห็นบ่ ครับผม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วทำท่าคืออยู่ครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะจับกล้องถ่าย ตอนนี้กล้องมันอาจจะเห็นครับเพราะ ใบไม้ปิดอยู่ครับ เดี๋ยวหนุ่มนอกจะทำผูกไว้ก่อน ที่ผูกหนุ่มนอกกัน หลานจองเมื่อล่ะ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ คือจะคืออยู่ครับพี่น้อง เทศเดียวเลย เทศเดียวเทศเดียว ครับ เดี๋ยวสุ ครับเห็นอยู่บ่ครับ ตรงกลางครับ ไอ้ซ้ายสุดนี่เป็นถอดหางสองเมตรของหลานครับ ครับอยู่ตรงกลาง ครึ่งกลางครับไอ้กับเดือนกับไอ้ พระจันทร์กับเดือนนี่แหละครับ ขึ้นอยู่ครับพี่น้องผ่านอยู่ผมว่าตัวนี้ เดี๋ยวบังอาการก่อนว่าเพิ่นสิติดเงียงบ่ ติดเอียงบ่ โอ้ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ เที่ยงทีรีเลย อืม สูตรของหนุ่มมานอกนี่เขาเขาท่าแล้วครับ วาวหำครับตัวนี้วาวไข่สุภาพเนี่ยวาวไข่เนาะครับพี่น้อง โอ้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขอมารับชมคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ขนมมานอกหนุ่มมานอกก็ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ อ่า คอยมาเบิ่งคลิปของหนุ่มมานอก บ่มีเวลาละครับช่วงนี้ภารกิจหลาย นะครับ ร้านทงซิกว่ามีล่มกับบึงมาแต่หาทุ่มพุ่นครับ มาหอดกับกินข้าวกินน้ำมาแปะผ่าบาง ตีหนึ่งตีสองนี่แหละครับนอนบ่หลับย่านบ่ทันเวลาครับเดี๋ยวสักพักกันเอาขึ้นไปสักพักนี่ก็หนุ่มมานอกก็ จะเอาลงแล้วครับ ก็ จะขึ้น กลับเข้าเมืองในตัวเมืองในตัวจังหวัดอีกครับร้อยกิโลครับ นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านนอกก็เอาว่าวไข่นะครับ มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ประสบความสำเร็จเนาะครับพี่น้อง น่าจะประสบความสำเร็จอยู่ที่ตัวตัวนี้ ตัวปีที่แล้วต้นต้นต้นปีที่ทำช่องใหม่ๆครับบ่ผ่านตัวนั้นนะครับ อ่าตัวนั้นขนาดร้อยร้อยหกสิบ กะ อ่าเล่น มัวๆไป ตัวนี้ก็มากะ อ่าผมว่าว่าวนี่มันสำคัญอยู่ตรงตีตรงไอ้ไอ้ปะไอ้ตัวคายลมนะครับ ปีก อ่าการกึ่งกลางของการชั่งน้ำหนัก นะครับผมคลิปนี้ก็ คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก็เนาะครับเนาะ ฝากรอติดตามชมคลิปหน้าครับ หนุ่มบ้านนอกจะเอาว่าวไฟนะครับ สามเมตรนะครับติดไว้แล้วครับว่าวตัวสามเมตรถอดหางติดไฟไว้แต่มันมีเวลามาปล่อยอยู่ครับผม ตัวนั้นสายเบาแห้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก็เนาะครับเนาะสวัสดีครับ